โอเคครับท่านผู้ชมมาเซอลินซ็อกเกอร์นะครับ mm hmm. ก็เป็นเกมที่โวยวายลุ้นเป็นร้อยเกมแล้วเกมที่หลายคนชื่นชอบนะครับตัวที่อีกหนึ่ผมจะขอแบบขึ้นมาระดับหนึ่งเป็นสิบไปเลยนะครับมามาดูไปพร้อมกันนะครับก็มาไหมวะเดี๋ยววันนี้เราจะแตกต่างจากรอบก่อนหน่อยนะครับโดยที่เราเข้าฟรีเราจะเลือกตัวที่หลากหลายออกไปนะปกติจะเลือกแต่ ไอตัวแรกใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นแบบว่าเรื่องอกดเรื่องขอไม่ได้ฟรีก่อนค่อยว่ากันเอออาะแบบเดียวเลยวันเจ็ดไปไงานสะุดยอดดูมาหน่อยนึง เอ้าได้อยู่แต่ก็ไม่น่าจะเยอะนะครับไปต่อโอ้โหนี่สิบหมุนเอ้ยห้าสิบหมุนนี่เบ็ดสิบแป๊บเดียวนะครับหมดหมดรอบนะแตบบ่ว่ากิมไวมากคือไปเรยยื่อยไม่ได้ลงเลยนะครับเดี๋ยวรอรอรอนะครับเดี๋ยวปรับเปลี่ยนเวลาิีนะคุะผู้ชม อุ้ยมาแล้วเหนี่ยละ่ะผมจะเลือกเป็นสีแดงกันแล้วกันไม่เข้าเลยท่านผู้ชม บาทสี่บาทเยนี่ไงมาทดแทนตรงนี้หมดเลยมาหมแปดสิบเลยแล้วกันท่านผู้ชมปะ ไวอุ้ยเฮียดูดิสีทองนิดเดียวไวมากเลยเฮียเข้าเลยนะประเด็น เข้าเลยครับอ่ะไปออโตต่อไม่กล้าเพิ่มบิดเลยนะต้องเล่นประมาณนี้แหละมาเลยตัวถูกๆเว้ ฟรีเกมนี่โผมารอบเดียวครับน,นี่แทงอยู่ระดับหนึ่งแต่คงไม่เท่าไหรสแกตเตอร์สองตัวยับยับไม่ลงเลยไปต่อแปดสิบหมุนนี่ก็จบใบเกืนแปวะ อ่ามาโอเครอบนี้ตัวที่หนึ่งก่อนกลับมาดีอยวาเลือกเป็นตัวสีชพูเอาดีกว่าผู้ดิไปแล้วต้องรู้นะแถวแรกแถวแรกไม่มาไม่ต้องคิดอะไรน,นั่นแหละไอเ้เหี้โอ้โหสองฟีไม่ได้เล่นสักฟี ผมว่าเดี๋ยวเราต้องเติมเพิ่มว่ะไม่ได้เลยนะครับเข้าเลยอนะ่ะเดี๋ยวเราเบ็ด20หน่อยขออีกสักสองพันนะครับดีๆใหมาจริงว้ยท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมจะมาอีกสักสองพันเนาะไปโอเคเราเพิ่มมาอีก2,000เดี๋ยวรอบนี้เราจะเบ็ด 2ี่สิบเลยนะครับแล้วก็ไถมันไปเลยสองปีเว้ยแต่ว่าแม่งไม่ได้อะไรเลยครับไอเทมอะไรอ้ารอบนี้เขาฟีขอเป็นสิยูทูแล้วกันให้เลยมาขอคืนก่อน เตะตัวแพงๆนทีนะครับเนี่ยไ,ไปต่อไปต่อไปต่อไม่ได้อะไรเลย เสียดายไม่เลี้ยงห่านนะดีๆตัวนี้ได้อยู่นะเนี่ย แล้ว,วต่อท่านผู้ชมถทยมันไปนี่แหละถ้าจบอีก2วันนี้คือสี่พันโอ้โหได้มาเมื่อเช้านี้จะไม่คุ้มแล้วนะครับนี่ไงมารอบนี้คิดไปแล้วนะโอเคมาเราเลือกมาทุกตัวแล้วสามตัวบนอ้มาแล้ววะนี่ไงสามพันคืนทุน เออเอาตั้งเอาตั้งแต่แรกก็จบปะวะโอ้โหได้เลิกเลย่ยุนผู้ชมมาสักทีเดียววะมาสี่เนาะตีเป็นว่ามาสี่มามห้ามาหกอือหืออือหือพอ,อ 7, เจ็ดพันนะผมว่าพอดีพอดีพอดีพอด,พอดีขาดตัวเดียวไม่งั้นลุ้งกว่านี้จะได้อยู่เจ็ดพันนะคุผู้ชมไม่แย่หมุนหนึ่ง แต่ได้ผมพอใจแล้วกันโอเคเนี่ยได้เลยอาจจะไม่ได้บวกเยอะน่าเทียบกับทุนนะผู้ชมนะส5่หบวก3ามพันกว่ากว่าโอเคเนาะไม่ต้องนับจํานวนเท่านะครับนับจำนวนเงินนะครับถือว่าโอเคถือว่าตามเสียก่อนตามคืนแล้วได้กําไรด้วยนะครับคุ้มโอเคแค่นั้นแหละซาลิดซอกเกอร์ไว้วันนี้ เดี๋ยวเราเล่นซื้อไปเรื่อยต่อในช่อง X2 ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันที่สาวทัพคลิปในวันนี้ท่านผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับไปเจอกันต่อเลยบ๊ายบายทุกคนครับ